เช็คพลังแขนกัน โอเคนะครับต่อไป จัดคอ ท่านอน ท่านั่งนะครับโอเคทำตัววียกขาซ้ายขึ้นก่อนขาขวา แขนขวาทำเป็นตัววี แขน โอเคจับ คนป่วยเอียงคอให้เขาด้วยนะครับโอเคเอียง
นี่ท่านี้นะ
ยืด ยกท้ายทอยขึ้นล็อกขึ้นยืดแล้วก็กระตุกนิดหน่อย
ได้
นะครับ
เฉียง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 ไป
โอเค
ไปล็อกตรงคอ
โอเคนะครับ ได้ไหม โอเคได้ครับได้เนี่ยทำเนี่ยหลวงพี่ ได้ใช่ ปึ๊บหนึ่งสองสาม อีกข้างทำอีกข้างหนึ่ง
จับตรงท้ายทอย
ครับ
จับตรงท้ายทอย ใช่ ได้
โอเค เข้าตรง เข้าตรงสามเหลี่ยมคางปุ๊บยืดให้สุดยกขึ้น นิดหน่อยปุ๊บ กระตุกนิดหน่อยปุ๊บโอเค นะครับต่อไป barber นะครับ barber ใช้ฝ่ามือนะครับใช้ฝ่ามือจับนะครับจับ
ข้างหนึ่งปลายคางข้างหนึ่ง
จับเอียง 45 องศา โอเคหนึ่งสองสามปุ๊บ
ท้ายทอยท้ายทอย
นี่ หนึ่งสองสามปุ๊บ
ก้มหัวหน่อยนะนี่
ต้องมัน
barber แล้วเป็น barber
barber นะครับ barber
สวยเลย ก้มหัวหน่อยหนึ่งก้มหัวลงหน่อย
โอเค barber ครับโอเคเอียงปุ๊บปุ๊บ พอเขาไม่เก่งปุ๊บกระตุกนิดหน่อยปุ๊บ ได้ปุ๊บ โอเคได้ครับแล้วก็ต่อไป สะบัดหัวสะบัดหัว
ใส่หัวไป
ใส่หัวไปนะครับ ใส่หัวไปกดตรงทีหนึ่งนะครับทีหนึ่งล็อกทีหนึ่งไว้ ล็อกทีหนึ่ง ไม่ล็อกทีหนึ่ง ล็อกนี้ปุ๊บ
นั่งหลังตรง
ปุ๊บ ไม่ต้องเก่งครับเนี่ย ปุ๊บ ใช่ครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้ครับโอเคหนึ่งประมาณนี้สองอันพร้อมกันปุ๊บ ปุ๊บ โอเค
หลังให้ตรงๆยืดตรงๆถ้าหลังคดคดไม่ได้ต้องนั่งตรงๆ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม ครับ
ไหล
ปึ๊บ
ไป
ครับแต่เราวางครับเราไม่ต้อง
เตรียมยืดหน่อย
จับแบบให้มันเต็มหัว
ยืดได้ละยืดขาได้ละท่าเป็ด
โอเคพอมันเต็มหัวปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่ท่าเป็ดท่าอกก่อนท่าอกท่าอกท่าอก
การสะบัดอ่ะมันจะ นี่ได้นะครับ
ท่าอกก่อนเอามือสอดก่อนเอาแบะก่อนก็ได้ เหยียดหลังตรง
โอเคต่อไป
ๆแบะแบะแบะ
เอา จัด มือประสานท้ายทอยนะครับ โอเค สอดมือเข้าไป จัดกระดูกช่วงบนนะครับ ประมาณข้ออัน
หน้าแข้งหน้าแข้งลอง
ที6 ที7
ได้แค่นี้
ย่อนขาข้างหนึ่งนะครับย่อนขา โอเค
นี่ได้ที่มัน เลยกระแทกไปต้องกระแทกไปกับตรงหน้าขาไม่ใช่เข่า
ปุ๊บ เอาขาลาบ เอาขาลาบไปโอเคโน้มตัวลงเยอะๆปุ๊บ
ทำไมทำ
ลงโอเค
เนี่ย
โอเค
แล้วยกขึ้นอีกสอดข้างใต้เนี่ยยกขึ้น
ได้ไหม
ยกลอย
ยืดให้สุด
อีกข้างหนึ่งยกขึ้น ไม่ต้องเข่าสิไม่ต้องเข่ายกขึ้นยกขึ้นเฉยๆ
ได้ครับ
ทำหน้าอกเราลอง
โอเค
ได้หนึ่งสองสามยกลอยๆขึ้นเลย
ฮะคือสมมติถ้าตัวเขายาวเราก็ขยับตัวเราออกมาหน่อย
ต้องนั่งตั้งท่าหนึ่ง
คืออย่างสมมติเอามือประสาน หน่อยสมมติ ตัวเขายาวเราเนี้ยมันจะได้อย่างนี้ถ้าตัวเขายาวกว่าเราเราก็ ขยับหัวเข่าเราออกมาหน่อยหนึ่ง ล็อกให้แน่นคือล็อกเนี่ยล็อกตรงอะไรแล้ว ด้านหลัง นะครับพอเขาเก่ง ล็อกแขนให้แน่น
สองท่าเตรียมท่าเป็ด
ปุ๊บเนี่ย หนึ่งสองสาม
ยกยืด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 ก่อนยืดก่อน
เนี่ยครับ มันต้องทำเร็ว
ยืด
หน่อย
ยืด
ครับ
ยืดก่อน ยืดยืดยืดก่อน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 ยืด เอาหน้าแข้งหน้าแข้ง หน้าแข้งหน้า หน้าแข้ง
โอเคต่อไป จัดเอวท่าเป็ดนะครับจัดเอวท่าเป็ด นะครับ
อย่าเอาเข่าดันเอาหน้าแข้งหน้าแข้ง
จัดเอวท่าเป็ดนะครับ
ยืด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  หน้าแข้งหน้าแข้งใช่แล้วถูกแล้วโอเคแข้ง
โอเค
ยืดยืดยืดสักสามรอบ
ยืดก่อนยืด นั้นยืด ใช้หน้าขา ข้างขาโอเคถ้าใช้เข่าเขาจะเจ็บนะครับ
หัวเข่าชิดกัน
ใช้ข้างขานะครับใช้ข้างขาในการดึงยืดนะครับ
ย่อ
ถ้าเป็ดนะครับเอาเลยปุ๊บ
12 คนไข้เอ็นเข้ามาข้างหลังอ้าปากไว้
โอเคเยี่ยมครับ
ตรงเลย1 2
เอาข้างขาปึ๊บโอเค
ใช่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 
ถ้าเป็ดนะครับงอ
จับลึกๆใช่ เข่าอย่าเคลื่อนเข่าอย่าเคลื่อน
ครับได้ไหม โอเค
เตียงกลางยังกำลังไปท่ายกอยู่ไม่เสร็จเลย เตียงหน้านี่ไวมากเลย
ถ้าเข่าเสร็จโอเคตอนนี้เราจะจัดเอวท่านั่งนะครับหงไปหงนะครับโอเค ครับ นั่งขัดสมาธินะครับ ครับ
ข้างไหนก่อน
โอเคจับ ยกขาข้างซ้ายล็อกเข่าเขาโอเค เอามือขวาสอดจับแขนนะครับจับแขนเขา
ซ้ายไหนข้างซ้าย เข่าอยู่ไหน
สอด
ซ้ายซ้าย ล็อกตรงนี้
สอด โอเคแล้วก็อันนี้จับตรงบ่าโอเคหมุน หมุนเป็นวงกลมหมุนให้สุดนะครับหมุนเป็นวงกลม โอเค พอนี้ปุ๊บข้างนี้ผลักข้างนี้ดึง ข้างนี้ดึง
พอมันเขาไม่เก่งปุ๊บเราเวี่ยงเลยตูดเรามาทางนี้เลย
โอเค
ตามเลย
จับ
สวยสวย
นี่นะครับตอนเวียงพอเวียงได้สุดอันนี้ไม่ใช้จับนี้
ท่าสวยท่าดี สลับข้าง
ผลักหมุน หมุนเวียง พอนี้ปุ๊บอันนี้ดันอันนี้ดึง โอเค ครับผม
นี่เอาสุดโอ้ยตกเตียงแล้วเนี่ย ต้องรับด้วยนะ นี่ท่าสวยท่าดีมาก
อ่า
เราต้องตูดไปด้วยหมุนมาทางนี้ด้วย
ก็โอเคอันนี้หมุน หมุนให้ได้กว้างยาวๆครับกว้างๆยาวๆสุดพอ
เตียงต้องหมุน
อันนี้มันจะดันตั้งแต่ ตรงนี้ดันพอได้สุด มันองเนี่ยดันตรงนี้หมุนให้มันสุด
นี่เราใช้ช่วงบน
ปึ๊บ
นั่นตูดมาตรงนี้
เนี่ย มันก็ได้แต่มันหมุนไม่รอบนะครับไปสบายสบาย เนี่ย ต้องให้มัน พอมันใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยบิดเนี่ย พอบิดกระตุกนิดหน่อย เนี่ยครับ โอเค ตบหลังให้เพื่อนหน่อย เพื่อนก้มตบหลัง นี่ยังบอก